สวัสดีค่ะ ช่องธรรมชาติรอบตัวค่ะ มีเรื่องเล่าค่ะ เมื่อ2วันก่อนเราไปซื้อของที่เซเว่นก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆเกือบ2ทุ่มอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กลับบ้าน ก็มาเรื่อยๆค่ะ แล้วตอนเนี้ย คือเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยจะถึงบ้านเราแล้วค่ะ เราก็ขับมาเบาๆชะลอชะลอ ปรากฏว่า หาทางเข้าบ้านไม่เจอค่ะ ก็คือถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ แต่หาทางเข้าไม่เจอ มีความรู้สึกเอ้า ก็ทางมันน่าจะอยู่ตรงเนี้ย แต่ปรากฏว่า เอ้ย มันก็ยังไม่มี ยังไม่เจอ แบบตอนนั้นตกใจมากเลยนะคะเฮ้ย ทางเข้าบ้านหายไปไหนอะ นึกว่าแบบอุ๊ย โดนผีหลอก หรือว่าอะไรไปคิดไปอย่างนั้นเลยนะคะ แวบนึง แบบเอาแล้ว เจอดีแน่เลย จริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ หญ้ามันขึ้นรกค่ะ ปิดทาง กลับเข้ามาในบ้าน ยังขำเลยนะคะ ขำตัวเองค่ะ ก็คิดว่า อุ๊ย มันรกขนาดที่แบบว่าหาทางเข้าบ้านไม่เจอเลยเหรอว่าทางอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือว่า เป็นเพราะว่า ปกติเราก็อยู่กลางวัน กลางวันเนี่ยค่ะก็มองเห็นเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ ก็ดูไม่รกอะไรเท่าไหร่นะคะ คือเรามองจากในบ้านออกมาข้างนอก เราก็ยังเห็นถนน ปกติอะถนนก็คือจะเป็นถนนชัดเจน หญ้าจะไม่ขึ้นถนนนะคะ ที่ผ่านมา ไม่เคยเป็น แต่ช่วงนี้ก็คือว่าหนึ่งเราหยุดอยู่กับบ้าน ตั้งแต่โควิดมาก็ได้เกือบประมาณครึ่งปีแล้วค่ะ เราอยู่กับบ้าน แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้รถยนต์ เราก็ใช้แต่มอเตอร์ไซค์ ก็คือ ไปตลาดเช้าเย็น อย่างเงี้ยค่ะ ใช้มอเตอร์ไซค์ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์ตลอด ส่วนใช้รถยนต์ก็นานๆทีนึง อาทิตย์หนึ่งออกครั้งนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติ แต่ก่อนเราขายของ เราก็ออกเช้าออกเย็น ออกเช้าออกเย็นก็คือ เข้าบ้านก็จะมีรถกระบะ วิ่งตลอดเวลา ทางก็ไม่เคยหาย อันนี้เป็นเพราะว่าความที่เราอยู่บ้านนานมาก อยู่บ้านมาครึ่งปี ทำให้ถนนของหน้าบ้านของเราเนี่ยหายไป ทางเข้าบ้านเราหายไป ตอนที่กลางคืนที่เลี้ยวเข้าบ้านตกใจมากเลยนะคะ หาทางเข้าบ้านไม่เจอไม่รู้จะเลี้ยวช่องไหน คือป่าพอมองกลางคืนน่ะ มันจะมองไม่เหมือนกลางวัน กลางวันเรายังเห็นทาง แต่พอกลางคืนน่ะมันมืดค่ะ มันมองแล้วก็หญ้าคือขึ้นระดับแบบ เหมือนแบบครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เราก็เลยบอกอุ๊ย มันสูงขนาดนี้เลยเหรอ มันสูงจนหาทางเข้าบ้านไม่เจอทางเลี้ยวไม่เจอ ก็เลยต้องตัดกันนะคะ อันนี้ก็เลยตัดให้เรียบร้อย เมื่อกี้ที่เราเหลือไว้ก็จะเป็นต้นต้อยติ่ง ก็เอาไว้ให้เขาบาน เผื่อแบบปกติเราเคยถ่ายคลิปต้อยติ่งไปนานมากแล้วค่ะ ก็ถ่ายจากตรงนี้จากหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็จะดู เป็นต้อยติ่งแบบเป็นทั้งผืนอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้เราก็เห็นเขาขึ้น แต่แรกเราก็จะไม่ตัด สรุปแล้ว คนตัดเขาก็บอกว่าไม่ไหวแล้วมันรกมาก เขาก็เลยเหลือไว้ให้เราหน่อยนึง เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกดอก พอให้ออกดอกสวยไหม พอให้เราเก็บภาพไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังที่เราตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดู สะอาดสะอ้านดีค่ะ ดูสะอาดตาดี ดูเกลี้ยงเกลา ไม่หลงแล้วค่ะ ตอนนี้หาเจอแล้วค่ะ ยังไงก็กลับบ้านถูกแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้ก็หน้าบ้านเรานะคะ รั้วทำรั้วใส่ตะแกรง กันหมาข้างนอก หมาข้างในบ้านออกมา แล้วก็กันสัตว์จากข้างนอกบ้านเนี่ยเข้าไปข้างในบ้านด้วยค่ะ กันพวก ตัวเงินตัวทอง จิ้งก่าจิ้งเหลน แล้วก็ตัวแย้ค่ะ เนี่ยเขาจะชอบ ปีนเข้าไปงูเงี้ยค่ะ ไม่รู้ก็จะเข้าไปหาอะไรข้างในอ่ะ เข้าไปจริงๆเลยค่ะ
เข้าไปก็ไม่รอด แล้วก็กลัวเป็นงูเห่าที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นงูเห่านะ ได้ตาบอดได้ตายกันเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้เราปลูกฟักทอง ฟักทองก็ไม่ใช่พันธุ์หรอกค่ะ เป็นพันธุ์ที่เราซื้อมาจากตลาดอะค่ะ แล้วก็เอาเม็ดมาขุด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 ไว้ ก็ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะหวงพันธุ์ไหม เพราะดูลักษณะแล้วค่ะ มีแต่ดอกตัวผู้ค่ะ หาดอกตัวเมียไม่เจอเลยค่ะ ดูแล้วมีความรู้สึกว่า ไม่น่าจะได้กินนะคะ ไม่มีดอกตัวเมียเลย แฟนบอกสงสัยเขาคงหวงพันธุ์ เพราะว่าไม่ใช่แบบเป็นเมล็ดที่ขายให้เอามาปลูก แต่ เป็นพันธุ์ที่เราซื้อเข้ามากินแล้วเราก็ปอกเปลือกเอาเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นเนื้อมันหนาแล้วก็เนื้อมันอร่อย เราก็เลยเอามาขุดหลุมปลูกเขาก็ขึ้นนะคะ ก็มารอดูกันนะคะว่าจะได้กินไหม แต่ในความรู้สึกที่เนี่ยมองจากประเมินจากสายตาตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า ไม่น่าจะได้กินนะคะ เพราะไม่มีติดลูกเลย มีแต่ดอกตัวผู้เต็มไปหมดค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บดอกไปเก็บยอดไป ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเอาไปทำอะไรกินดี ก็ถ้าไม่ต้มจิ้มน้ำพริก ไม่ผัด ยอดฟักทองนี่ผัดใส่ไข่อร่อยนะคะ หั่นเป็นชิ้น บางๆ ไม่ต้องยาวมากค่ะ ผัดกับไข่ก็อร่อย หรือไม่ก็แกงส้มแกงเลียง สงสัยจะต้องเป็นแกงเลียงอะค่ะ เนี่ยดูอาการแล้วมีแต่ดอกตัวผู้เต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกตัวเมียหาไม่เจอเลยค่ะ ก็ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะคะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ ก็ลุ้นกันไปค่ะ ว่าจะมีลูกให้เราได้กินหรือไม่ได้กิน เนี่ยค่ะ มีแต่ดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลยค่ะ หาดอกตัวเมียไม่เจอเลย ถ้าดอกตัวเมียเขาก็จะเป็นแบบมีลูกเล็กๆติดมาเลยค่ะ ดอกตัวผู้ก็จะมีแต่ก้านยาวๆ ดอกตัวเมียเขาก็จะเป็นลูกเห็นแบบ เป็นลูกมาเลย อันนี้เราก็เด็ดยอดเด็ดก้านมาแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจแล้วค่ะว่าเราจะทำแกงเลียงกัน เป็นไงคะ วันนี้เราก็แกงเลียงของเรา ใส่น้ำปลาร้าธรรมดาใส่ปลาย่างนิดหน่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ธรรมชาติรอบตัว byคุณใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ